มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Mama Dog Tarot Diary วันนี้ก็จะมาทำหัวข้อที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็คือเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะของคนที่อยู่ในใจของเพื่อนนะคะ หัวข้อก็คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้ค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองกองที่สามค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะสำหรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆในตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ เช็คพลังงานเพื่อนๆสามใบนะคะแปดถ้วยสิบถ้วย The Chariot ลักษณะพลังงานตัวตนของเพื่อนๆในช่วงนี้นะคะกำลังเดินออกจากความสัมพันธ์ ห่างจากใครบางคนที่เพื่อนๆยังคิดถึงอยู่ ห่างออกจากบ้านครอบครัวหรือคนอันเป็นที่รักนะคะ เพื่อมาทำงานตามความฝันหรือคนกำลังเออหรือคนทำงาน <laughs> หรือว่าเพื่อนๆทำงานไกลบ้านนะคะ ขนส่งขับรถอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับการเดินทาง การขนส่งคมนาคมโลจิสติกค่ะ หรือว่าการเดินทางด้านทางด้านจิตวิญญาณนะคะ การตื่นรู้พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ การหาความหมายของชีวิต หรือกำลังห่างจากคนที่เพื่อนๆกำลังที่ถามอยู่ถามถึงอยู่ในตอนนี้นะคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับเรานะคะ ถ้าพลังงานของเพื่อนตรงประมาณนี้ก็ไปฟังคำตอบกันเลยนะคะว่าเขาคนนั้นกำลังคิดอะไรกำลังคิดมีความรู้สึกต่อเพื่อนๆยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงค่ะ เขารู้สึกยังไงนะคะเก้าเหรียญหกดาบ The Wheel of Fortune สองถ้วยหนึ่งไม้เท้า Eight of Wands The Fool The Death สามเหรียญ The Chariot เด็กถือดาบ นะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของเราก็คือ เขามองเห็นว่าเพื่อนๆสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขอิสระ ดีนะคะ ชีวิตดีแล้วกำลังห่างกับ คนที่กำลังห่างกับเพื่อนๆที่เคยเป็นครอบครัวกันอยู่ใช่ไหมคะ เขาก็มองว่าเพื่อนๆชีวิตก็ไปได้ดีไปได้สวย เพื่อนๆน่าจะเจอเริ่มต้นกับคนรักใหม่แล้ว ไม่ได้อะไรอาวรณ์คิดถึงในตัวเขาแล้ว เพื่อนๆมีความ มีคนเข้าหานะคะ เขาจะยังคงแอบส่องเฝ้ามองแอบหึงหวงเพื่อนๆอยู่ค่ะ เขายังคิดถึงเพื่อนๆอยู่มาก ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังวนเวียนคิดถึงอยู่ค่ะ ยังไม่ได้มีคนใหม่ แต่เขาก็คิดว่าเพื่อนๆเปลี่ยนไปแล้ว มีชีวิตที่ดีแล้ว แล้วก็คงไม่ต้องการเขาในชีวิตของเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆ move on เดิน เขาคิดว่าเพื่อนๆ move on จากเขานะคะ แล้วก็เดินหน้าเดินหน้า ก็มีแต่เขาที่ยังคงอยู่ที่เดิม ปักหลัก แล้วก็ยังคงคิดถึง แต่เพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ เขามีความเสียดาย แต่เขาก็ยินดี ถ้าได้เห็นชีวิตเพื่อนๆดีขึ้นนะคะ ชีวิตเพื่อนๆที่ดีขึ้นไปดีมีชัยเขาก็ยินดีด้วยค่ะ แต่เขาก็ ยังเสียดายนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังคง แบบว่าสนใจเขาก็ต้องส่งสัญญาณให้เขารู้นะคะ เพราะว่าคนนี้เขาจะไม่นิ่งดูดายค่ะ เขาอยากที่จะกลับมา มี action กับเพื่อนๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขายังรักเพื่อนๆอยู่มากเลยค่ะ ต่อไปก็มาดูคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆควรจะปฏิบัติตัวยังไงดี เพื่อให้เพื่อนมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือว่าทำเพื่อดึงดูดเขา คนนั้นนะคะ ใบแรกเพื่อนๆได้ ถ้ามองชีวิตให้ดีๆและเข้าใจคุณก็จะรู้ว่ามันไร้สาระมากๆ ถ้าคิดว่าอิจฉาคนอื่นนะคะ ไม่ควรที่จะอิจฉาคนอื่นเลย ชีวิตของเรามีคุณค่าในแบบของเรา คิดบวกรักษาศีลนะคะ ก็คือกลับเข้ามาสู่ภายในของตัวเพื่อนๆนะคะ คิดพูดทำแต่สิ่งที่ให้พลังเท่านั้นค่ะ อะไรที่เป็นความคิดลบๆ เราไม่ควรจะ สูญเสียพลังงานให้กับสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่เข้ามายัดเยียดให้กับเรา สิ่งที่มาทำลายความสุขของเรานะคะ จงชุ่มฉ่ำนะคะ กับสิ่งที่เราต้องการนะคะ เปิดโลกกว้างก็จะเห็นความอบันดันความมั่งคั่งของจักรวาล แล้วก็กล้าที่จะโดนเกลียด แล้วก็ใบสุดท้าย เยียวยาตัวเองพัฒนาตัวเองค่ะ ก็อยากให้เพื่อนตัดสินใจเองนะคะว่าถ้าอยู่กับคนนี้ ถ้าถ้าถ้ายังคบกับคนนี้ต่อชีวิตของเพื่อนจะเป็นยังไงนะคะ หรือว่าถ้าเดินหน้าต่อไป เพื่อนๆจะเป็นยังไงก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจเองนะคะ ลอง ทบทวนไตร่ตรองดูนะคะว่าคนคนนี้ควรจะให้โอกาสเขาดีไหม หรือว่าเราจะไปข้างหน้าดีค่ะ Self love self talk นะคะ self confidence ให้มากๆ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอขอบคุณมากเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนโดยตรงก็ มี <laughs> โอนค่าขนมให้กันด้วยก็จะขอขอบคุณมากเลยนะคะ สุขสมหวังมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆร่ำรวย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ pick a card หัวข้อ ความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ pick a card นี้เพิ่งจะเคยทำเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ เป็นคลิปแรก มั้ง นะคะ ขอเช็คพลังงานเพื่อนๆสามใบนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง หกถ้วย คิงเหรียญ สองไม้เท้าค่ะ กองสองตัวตนของเพื่อนนะคะ กับ pick a card ความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับคุณตอนนี้นะคะ ตอนนี้พลังงานของเพื่อนนะคะกำลังเริ่มต้นกลับมาทำงานเก่า ทำงานที่เก่าลูกกลับมาทำงานกับลูกค้าเก่า อดีตที่เคยทำมันแล้วได้ดีรายได้ทำแล้วมันปังนะคะ เป็นความมั่นคงให้กับชีวิตเพื่อนได้ หรือว่ากลับมาเจอเพื่อนหรือ connection เก่าๆประมาณนี้ค่ะ ที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ถ้าพลังงานของเพื่อนตรงหรือว่าคล้ายนี้นะคะ ก็ไปฟังคำตอบกันเลยนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สี่ไม้เท้า เด็กถือดาบ หนึ่งถ้วย เจ็ดไม้เท้า หนึ่งเหรียญ Strength เด็กไม้เท้า The Devil ว้าว หกดาบ แล้วก็เก้าดาบค่ะ เพื่อนมาถามถึงนะคะ คนนี้เขาก็จะเป็นคนที่กำลังหลงไหล คิดที่อยากจะมีสิบแปดบวกกับเพื่อนๆอยู่นะคะ ข้างในลึกๆนะคะ ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่คิดเยอะ มีแผนการที่อยากจะเข้าหาเพื่อนๆ ต้องแบบว่าอยากที่จะมีเพื่อนๆอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่จะมาหลอกฟันเล่นๆนะคะ และเขาก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดแยะจริงๆค่ะ เขาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวของเพื่อนๆมาก แต่เขาก็เป็นคนที่แบบว่าคิดการไกลนะคะ ว่าการที่คนเราจะมีคนรัก มีคู่รัก มีครอบครัวนะคะ นั้นเขาจะต้องมีความพร้อม มีความมั่นคง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ตัวเขาเองก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เป็นฝ่ายที่มีศักยภาพ มีความสามารถที่จะดูแลประคับประคองคู่ชีวิต ครอบครัว ให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ เขามองถึงอนาคต เขาเป็นคนจริงจังจริงใจแน่นอนค่ะ มองไปถึงการมีลูก การวางแผนครอบครัว ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะ สรุปว่าเขาก็เป็นคนที่เป็นผู้ชายที่ดี
ต่อไปก็มาดู
ใช้ได้เลยล่ะค่ะเพื่อนๆ
คำแนะนำเกี่ยวกับเพื่อนๆดีกว่านะคะว่า เพื่อนๆควรจะทำยังไงให้ตัดสินใจ หรือว่าจะเอาไงต่อนะคะ อยากให้การ์ดเป็นผู้แนะนำนะคะ ให้กับเพื่อนๆ ใบแรกให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เขาจริงใจ ผิวขาวสูงโปร่ง คือลักษณะของเขาหรือเปล่าคะ หรือว่าคนที่เพื่อนๆจะได้เจอคนต่อไปนะคะ จงเชื่อมั่นแล้วก็ปล่อยวาง ใส่มันสับกันเนี่ยกล้าที่จะโดนเกลียด ทุกคน คนทุกคนล้วนมีชีวิตเป็นไปตามความคิดของเขา ขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะคะ อย่าเปย์ผู้ชายค่ะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้ดีๆกับช่องมาม่าด็อกทาโรต์ก็จะขอขอบคุณมากมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนโดยการโอนเข้าบัญชีที่แนบไว้นะคะ ก็จะขอขอบคุณมาก สำหรับนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสุขภาพสมหวังนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เงินเข้ามารัวๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ในหัวข้อ pick a card ตอนนี้เขารู้สึกกับเพื่อนๆยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานเพื่อนๆสามใบนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กถือเหรียญ หนึ่งดาบ หกไม้เท้า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราตอนนี้นะคะ ตัวตนพลังงานเพื่อนๆในตอนนี้กำลังเริ่มมองเห็นลู่ทางโอกาสในการลงทุนช่องทางการหาเงินนะคะ เพื่อนๆมีความตั้งใจเด็ดเดี่ยว เอาจริงเอาจังที่จะทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จ และเพื่อนๆมีความมั่นใจค่ะว่าเพื่อนๆทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆค่ะ ถ้าพลังงานของเพื่อนตรงหรือว่าคล้ายๆนี้นะคะ ก็ไปฟังคำตอบกันเลยนะคะว่าตอนนี้คนที่อยู่ในใจเพื่อนตอนนี้นะคะ เขาคิดอะไรยังไงกับเพื่อนๆอยู่นะคะ เขาคิดอะไรอยากจะทำอะไรกับเพื่อนๆไหมคะ The Hangman นะคะ เก้าเหรียญ อัศวินดาบ Eight of Pentacles หนึ่งดาบ Temperance The World Judgment หกถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายห้าดาบค่ะ
ตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆมากค่ะ เวลาที่เขาคิดถึงอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ เขาก็จะมีความสุข เขาคิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่รักษาสมดุลพลังงานความสุขของตัวเองได้ดี เพื่อนๆเป็นสาวโสดหนุ่มโสดที่เติมเต็มตัวเองได้ดี ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีมากเลยค่ะ มีความเพียบพร้อม เขาคิดว่าเพื่อนๆเป็นแหล่งพลังงานความความสุข เป็นที่ชาร์จแบตให้กับเขานะคะ สำหรับเขา เขาดูเหมือนว่าเขากำลังเสพติด ซึมซับความน่ารักของเพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่าสบายตาสบายใจ ฮีลใจนะคะ เพื่อนๆสามารถฮีลใจเขาได้เป็นอย่างดี เขาคิดถึง และเขาก็อยากจะเข้ามาบุกเข้ามาจีบเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้มาแค่ธรรมดาธรรมดาเล่นๆนะคะ จะเข้ามาเปย์เพื่อนๆ มาลงทุนลงใจนะคะ มาจริงจัง อยากจะคุยขอคบเปิดตัวเป็นแฟน อยากจะมาช่วงชิงความโสด ของเพื่อนๆ เอามาเป็น เอามาครอบครองมาเป็นของเขาคนเดียวนะคะ แล้วเพราะว่าเขาคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนเนื้อหอม มีคนจีบเยอะนะคะ เขาก็ต้องฝ่าฟันช่วงชิงจากคนอื่นๆนะคะ เอาเพื่อนๆมาเป็นแฟนให้ได้ เป็นคู่ชีวิตให้ได้ แล้วก็คิดถึงความสถานะให้ความมั่นคง การแต่งงาน เป็นครอบเป็นครัวกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ วู้ ต่อไปเราก็มาดู คำ แนะนำจากการ์ดนะคะ แล้วก็จากไพ่ของเรา ใน pick a card หัวข้อนี้นะคะ ว่าเขาคิดอะไรยังไงกับเพื่อนๆนะคะ อยากจะแนะนำอะไร มีการ์ดอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆนะคะ ใบแรกเพื่อนๆร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เพื่อนๆมีความร่มเย็นเป็นสุข หรือว่าถ้าคบกับคนนี้หรือเปล่านะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ ความทุกข์ในวันนี้อีกไม่นานก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่ขอให้คุณเลือกความสุขอยู่ในจิตใจชั่วนิรันดร์ พยายามรักษาคลื่นพลังงานบวกของเรานะคะ คิดบวกรักษาศีลห้า เปิดโลกกว้างก็จะเห็นความอบันดันความมั่งคั่งของจักรวาล จงเชื่อมั่นแล้วก็ปล่อยวางค่ะ แล้วก็ใบสุดท้าย
เพื่อนๆได้แค่ยังไม่ถึงเวลาของคุณ ก็เอาไปพิจารณาดูเอาเองนะคะเพื่อนๆในการ ประกอบการตัดสินใจหรือว่า เป็นคำแนะนำดีๆจาก pick a card ในวันนี้นะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้กับช่อง Mama Dog Tarot Diary ก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนโอนค่าขนมให้กับเรานะคะ Mama Dog Tarot Diary ก็สามารถโอนเข้ามาได้ที่กสิกรที่ แนบไว้ในใต้ description ในลิงก์ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย เจอทางออกทางรอดในทุกสถานการณ์ปังๆเงินเข้ารัวๆ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย